ภารกิจของผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือที่ยืนยันนะครับว่าพร้อมที่จะสู้ตายหากมีการนำชาวต่างชาติเข้ามาทำร้ายประชาชนครับขณะที่ทางด้านของอาอาการของประธานชมรมคนรักอุดรก็อยู่ในความปลอดภัยโดยแพทย์ห้ามบุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมครับ อาการของนายขวัญชัยไพรพนาหลังจากถูกลอบยิงและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกอุดรขณะนี้หมอได้ทำการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกจนอาการปลอดภัยนอนพักฟื้นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โดยแพทย์ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมมีเพียงนางอาภรณ์สาราคำภรรยาและสมาชิกชมรมคนรักอุดรมาเฝ้าตั้งแต่เช้า ส่วนความคืบหน้าของคดีชุดสืบสวนซึ่งนำโดยพลตำรวจโทอนุชัยเล็กบำรุงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุดและตั้งสาเหตุเอาไว้สามประเด็นคือหนึ่งเรื่องการเมือง สองเรื่องส่วนตัวและสามเรื่องอื่นๆโดยจะมีการสรุปผลการสืบสวนของแต่ละชุดในช่วงบ่ายของวันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาสถานีวิทยุชมรมคนรักอุดรได้ถูกคนร้ายขว้างระเบิดปิงปองเข้าไปภายในรั้วจุดที่นายขวัญชัยถูกลอบยิงแต่ว่าระเบิดไม่ทำงานโดยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นการข่มขู่อย่างต่อเนื่องจึงมีการวางกำลังสายตรวจประจำอยู่ด้านหน้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านพลเรือตรีวินัยกล่อมอินผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือนสรอำเภอสัตหีบกล่าวหลังจากมีกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ในภาคตะวันออกมาให้กำลังใจที่บริเวณหน่วยสงครามพิเศษทางเรือโดยยืนยันว่าทหารเป็นทหารของชาติของในหลวงและของประชาชนเราจะไม่ฆ่าคนไทยถึงแม้เขาจะคิดต่างกันก็ต้องให้อภัยแต่การนำกำลังต่างชาติเข้ามาเข็นฆ่าคนไทยนั้นยอมรับไม่ได้ โดยผู้บัญชาการนสรยืนยันด้วยว่าพร้อมที่จะตายพร้อมจะออกและพร้อมที่จะติดคุกและไม่ต้องการเด่นดังลาภยศสรรเสริญทั้งสิ้นโดยครองตนอย่างพอเพียงประเทศชาติต้องมาก่อนแล้วลูกหลานของเราในอนาคตจะอยู่อย่างดีและมีศักดิ์ศรีไม่ได้เป็นขี้ข้าหรือทาสของใครครับ